ผีไร้ บรูโน่ แมกไกวร์ เยือนหงส์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้า เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อ ขอบคุณจ้า เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือของลิเวอร์พูลสิโรเตชั่นนักเตะโตหลักกลับมาลงสนามหลายตำแหน่ง หลังจากที่ให้ดาวรุ่งและสำรองลงเล่นในเกมกลางสัปดาห์กะนั้น อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ โจเอล มาติป ธิอาโก้ คันทารา สเตฟาน บายเซติช และแอนดี้ โรเบิร์ตสันยังคงต้องพักรักษาตัวตามเดิม แมนยูไนเต็ดสิบ่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสสำหรับการเฮ็ดศึกแดงเดือดเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบติดโทษแบนอัตโนมัติ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็พลาดการลงสนามเพราะอาการเจ็บแต่ลุค ชอว์น่าสิไหว ส่วนทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดมีอาการป่วยต้องรอดูอีกที เก็บตกสถิติเล็กน้อย ลิเวอร์พูลผ่านการคว้าชัยเหนือแมนยูไนเต็ด สี่จากห้าเกมหลังสุดที่พบกันในพรีเมียร์ลีก แถมแต่ละนัดที่ชนะยังยิงไปอย่างน้อยสี่ลูก ลิเวอร์พูลยังผ่านการเก็บชัยชนะตลอด สิบเอ็ด นัดในทุกรายการที่ลงเล่นเกมเหย้าซีซั่นนี้ โดยยิงไป สามสิบห้า ประตูและเสียเพียง เจ็ด ลูก ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่